วิธีการล้างปลาดุก ล้างปลาดุกให้หมดเมือก หมดกลิ่นคาว พร้อมวิธีการเก็บรักษายืดอายุให้เนื้อปลาสดอยู่ได้นาน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็เอาวิธีการล้างปลา ล้างปลาดุกของเรานะ ให้ไม่คาว ล้างปลาดุกของเราค่ะ ให้สะอาด พร้อมวิธีการเก็บรักษาปลาดุกให้สดได้นานมาฝากค่ะ ก่อนจะไปรับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้อุ๋ยก็ซื้อปลาดุกค่ะ ปลาดุกเป็นสินค้าป้ายเหลืองอย่างนี้เลยค่ะ เวลาเราซื้อพวกสินค้าป้ายเหลืองส่วนใหญ่เราต้องรีบทานและทานเร็วนะ นี่เลยค่ะอุ๋ยก็ซื้อมาเลยวันที่สิบหกนะ แล้วก็วันที่สิบเจ็ดหมดแบบเนี้ย ให้เราค่ะนำปลาดุกของเราค่ะ มา ล้างทำความสะอาดและจัดการเก็บค่ะ เก็บรักษาก็สามารถอยู่ได้นานอีกเป็นเดือนเลยนะคะ นี่เลยค่ะสินค้าป้ายเหลืองอุ๋ยซื้อมาสองโลเลย นี่ก็จะเป็นปลาดุกที่ไม่มีหัวนะ จะได้แบบคุ้มค่ามากเลยเวลาไปซื้อของที่ตลาดน่ะ มันจะต้องมีหัวด้วยนะ เวลาเราซื้อเขาก็จะชั่งทั้งหัวทั้งอะไรมาเลย แต่เนี่ยไม่มีหัวเลยค่ะ จะเป็นเนื้อล้วนๆเลย ก่อนอื่นนะ ให้เราล้างด้วยเกลือก่อนหนึ่งรอบค่ะ ให้เราใส่เกลือลงไปนะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วให้เราค่ะ ขยำขยำขยำอย่างนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราซื้อมาค่ะ ให้เรานำมาทำเลยนะ อย่าเก็บเอาไว้ค่ะ เพราะถ้าเราเก็บไว้อีก มันจะทำให้ปลาดุกของเรานะ เหม็นค่ะ แล้วก็มีกลิ่น นี่ค่ะ ให้เราขยำด้วยเกลือ แล้วล้างน้ำหนึ่งรอบค่ะ พอซื้อมาปุ๊บก็ทำเลย จะเป็นการยืดอายุของสินค้าป้ายเหลืองนะ เวลาเราล้างเราจะมีความรู้สึกว่าเมือกเหมือนเขายังไม่หมดนะ ให้เราล้างเกลือก่อนหนึ่งรอบ เราก็เทน้ำออกเลย แล้วก็เทกลับเข้าไปค่ะ ขั้นตอนที่สองให้เราใช้นี่เลยค่ะ ก้อนสารส้มค่ะ สารส้มนะ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปได้เลยค่ะ แล้วก็ราคาไม่แพง แต่การดับกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ให้เรานะใส่สารส้มลงไป แล้วใส่น้ำเล็กน้อยค่ะ แล้วให้เราขยำเลยค่ะ ให้เหมือนเป็นการแบบไม่ได้ขยำขยำนวดแบบนี้นะเป็นการแบบคนคนเพื่อให้ สารส้มของเราละลายนะ เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ใช้นะแล้วลองทำดูนะจะบอกเลยค่ะว่า เมือกที่ติดที่หนังนะเขาก็จะแบบหายไปเลยค่ะแล้วฝืดมากหนืดเลยค่ะไม่ลื่นเลยนะ นี่ค่ะเราคนไปไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะเมือกไม่มีแล้วให้เราก็สารส้มออก ให้นำปลาดุกขึ้นเลยค่ะ แล้วเทน้ำออก เรากลับเข้าไปแล้วเราล้างค่ะ ให้ล้างน้ำสักสองรอบค่ะ และขั้นตอนที่สามค่ะ ให้เราเทกลับเข้าไปเหมือนเดิมรอบนี้ให้เราใช้เป็นแป้งมันค่ะ ใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ แป้งมันนะแล้วก็ให้เขาเลยค่ะ หลังจากเข้ากันเสร็จแล้วนะให้เราแช่ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะถ้ายังรู้สึกว่าแป้งยังไม่ทั่วนะให้เราเติมแป้งได้เลยนะ ให้เรากะดูค่ะส่วนของแป้งมันค่ะ หลังจากครบสิบนาทีค่ะ ให้เราค่ะเติมน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการล้างเลยค่ะ ปุ๋ยจะล้างประมาณสัก สองถึงสาม น้ำค่ะ ให้เราสังเกตดูนะถ้าเกิดเขาหมดแป้งค่ะก็ใช้ได้ค่ะ ให้เราล้างจนน้ำของเรานะให้น้ำของเราใสนะ ค่ะรอบที่สามนี่เลย นี่เลยค่ะเราก็จะได้ปลาดุกแบบ ไม่คาว ไม่สาบ เรามาเก็บกันค่ะหากล่องค่ะกล่องทัพเปอร์แวร์นะแล้วใส่ชิ้นปลาลงไปเลยค่ะ เวลาเราซื้อมาเนี่ยเราแกงขนาดไหนในแต่ละมื้อนะให้เราเก็บประมาณนั้นเลยค่ะเราจะได้ใช้ง่ายๆนะนี่ค่ะแล้วก็ปิดฝาแล้วก็ให้ใส่ในช่องแช่แข็งนะหรือช่องฟรีซไปเลยค่ะ ก็สามารถเก็บได้นานอีกหนึ่งเดือนเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วใส่ในช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซได้เลยค่ะ ให้เราล้างก่อนนะ ซื้อมาแล้วอ่ะหลายหลายคนซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นแช่เลย พอจะนำมาใช้อย่างเงี้ย ล้างยังไงก็ยังคาว เพราะไอ้ตัวของเมือกเนี่ย เมือกที่ติดมาในปลาดุกเนี่ย มันเริ่มแบบเข้าไปในตัวเนื้อปลาแล้วค่ะ มันจะทำให้เนื้อปลาของเราคาวนะ ดังนั้นให้เรานำมาล้างก่อนค่ะ นี่เลยค่ะสำหรับวิธีการเก็บปลาดุกของอุ๋ยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ